ยโหนมันนะแท้ๆพันเต้
อ้าวไม่นี่นะ
เฮ้ย โอ้โหโอ้ เมื่อคืนกลับมาเช้านะครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านวันนี้พบกับผมหาแนวกินบ้านๆกับไผ่สีทองเนาะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปปักเบ็ดกลางวัน วันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยครับ นี่ทำเสร็จเมื่อกี้นี่10กว่าคันก็เดี๋ยว ลองไปปักกลางวันดูเดี๋ยวกลางคืนเราก็จะไปปักกันต่อ เหยื่อที่ใช้ก็ ไส้เดือน ครับเยอะแยะไส้เดือนครับนี่เลิกอันนี้ก็เจอแล้วนี่ เห็นไหมครับ โอ้โหดินนะโดดแดะโดดแดะหมดหุ่น มับ เดี๋ยวลองไปปักกลางวันปักกลางวันต้องใช้ไส้เดือนครับ กลางคืนนะผมจะเอาเป็นเขียด โอ้โห ตัวใหญ่ อุ้ย มับ เอ้ย นี่ โอเค น่าจะพอละ เดี๋ยวเราไปทุ่งนาตรงนู้นหลังบ้านผมเอง หากินใกล้ๆบ้านก่อนไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ควานหญ้าออกให้หมดเลยครับ ปัด มือปั่นๆพื้นสักหน่อยครับ ปักไส้เดือนนี่ ผมจะปัก เลียดนะครับไม่ได้ปักลอย นี่ครับ เกี่ยวก็นี่คือ แล้วก็พัน มาเรื่อยครับ นี่ครับ กลางวันก็ลุ้นได้หลายอย่างอยู่กบมั่ง ปลาหมอมั่ง ปักจมเลยนะครับของผมจะปักจมเลย นี่ครับ ปักเลียดกระดินเลย แล้วเราก็เช็คเหยื่อให้มันอยู่ นะครับ ผมจะวางเลียดกับพื้นดินเลย ถ้าเป็นปักกลางวันนะครับถ้าปักเขียดเราก็จะปักลอย เดี๋ยวผมจะ ไปปักก่อนแล้วก็มายามพร้อมกันทีเดียวเลย กลางวันนะครับแนะนำให้ปักไปลึกๆหน่อย เนาะเพราะว่ามันร้อนมันไม่ค่อยออกมาเราฝั่งนี้ก็หลังสุดท้ายนะครับ มันจะอาศัยป่าข้าวอยู่ครับกลางวัน ขนาดกลางวันผมยังเคยปักได้ปลาไหลเลย แต่ส่วนมากกับปูจะเยอะ ปูก็เอาครับ เหมือนเดิมครับ โอ้ย เกี่ยวครับ เกี่ยวพันไปเลย มันจะมีไอ้ขดกับไอ้เพนที่บ้านผมครับแต่ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นไอ้เพน มันจะเกี่ยวยากตึงๆ ครับเกี่ยวให้เป็นปุ้มนะครับ นะครับ ปักจมเหมือนเดิมครับ ปั่นให้กลิ่นมันออกครับ โอเคเดี๋ยวสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเรามายามพร้อมกัน ผมก็เดี๋ยวไปทำงานต่อ แล้วครับมายามรอบแรกกัน นี่ครับถั่วฝักยาวปลูกไว้ แรก โอ้ โหย ให้ โอ้ย พันลุ่มปุ้มเลยครับ โอ้ย นี่ไม่ได้ตัวเนาะ เดี๋ยวพยายามอันต่อไป อันนี้เป็นไง
ยังไม่ติดเลยพี่
เหยื่อยังอยู่ปะ โอ้อยู่ เนี่ยตรงไปต้นสะเดา
ทางความบึ้ม มีไฟไหม
มี
น้ำเขาไม่ติดก็พอเนาะ
ปักผิดวิ่งไปแล้วมั้ง
เฮ้ยมันใช่มันเป็นนี้ปูใช่ไหม เฮ้ย ปูเอาไปแหลกมั้ง
ฮะ เกี่ยวเยอะไหม นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาอันนี้ปักกลางวันนะครับ เดี๋ยวปักกลางคืนอีกรอบ เบ็ดแค่เท่าไหร่10 หลัง ยังไม่ได้ทำเยอะเบ็ดนะครับ โอเค โอ้ต้องดีดนี้ด้วยครับ
ก่อนอย่างอื่นดีดไม่ต้องเอานิ้วดีด
ไป ไปครับ ไปกันต่อ
นี่
ไม่สายปีซ้ายปีขวากันนะเต้
เอ้ยตัว
ฮะ พูดไปเล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวไหน ตัว
ประสันประสัน โอ
ตัว้
ยโนมันนะแท้ๆพันเต้
โอ้มอง
นี่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของพันเต้แล้วครับ
โอ้โห
ไม่เคยได้ อุ้ย
ใหญ่ใหญ่ก็ไอเดือนหน่อย
เดี๋ยว โอ้โหมันนะแท้ๆปลดยังไงตอนเนี้ย
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ใส่เกลือครับรุ่นนี้เฮ้ยตัวใหญ่ต้องมีเนี่ย
นี่
นั่นมีตัวน้อยบอกว่าตัวใหญ่ต้องมี
นี่สิ
เอาละครับรุ่นใส่เกลือ2ตัวแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง1 2 3 3หลังกันเนาะ
นี่
3หลังได้2ตัวครับ รุ่นใส่เกลือครับใส่เกลือตักแดดทอดข้าวเหนียว เบ็ดแค่10หลังครับวันนี้ ไม่ได้ทำเยอะครับ เทคนิคเลยนะครับปักเลียดดินเลยนะครับ ปักเลียดดินเลยท่านผู้ชม เอานั่นแหละครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไป อันนี้อันที่อะไร3เหรอ
สาวครับอุ้ยโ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 ย
เฮ้ย ที่กระแปง4
นี่มันไม่น่ามีป่านี่ จุดจะดูตัว
อันนี้อันที่4เฮ้ยโอ้ย
ปูใช่ไหมพี่ ปูใช่ไหมโหหอยเชอรี่เพาะเต็มนาเลย
เดี๋ยวย่างปิ้งให้หมดไอ้หอยเชอรี่เนี่ย อัดน้ำนาปล่อยน้ำนาก่อน
เอาให้อยู่ข้าวครับพี่ได้ตัว ปูไม่จังเลยหัวเนี่ย
ปูต้องดูกลางคืน ปูอะต้องดูกลางคืน
เนาะ
เอามาใส่ได้นะเนี่ยเต้ปูอะ ปูอะ
สันมันดิ้น
สองตัวน้อยๆ เบ็ด10หลังก็ เดี๋ยวยืนวะ 1 2 3 4 4อัน ไปครับไปดูอันต่อไป ฮะ เมื่อกี้มันบุ้ยไปเลยฮะ
มันไม่ติดเบ็ดเหรอ
ไม่รู้
อ้าวมันไม่กินเบ็ดอะ นี่ไง
ฮะ
ติดไง
ติดอะไร
ติดกอหญ้าเปล่าวะ
ว้ายเนาะ
เบ็ด
ตะกี้บุ้ยไปเลยอะ รุ่นเดียวกันนี่แหละ เดี๋ยว อันเนี้ยปลาหรืองูไม่รู้
ที่ไปได้ไง
นู่นน่ะถางไว้ข้างบนนะ ไม่รู้อะ เนี่ยอันเนี้ย
ไม่มีงูพี่กินอะไรอะ ไม่มีงูจะกินอะไร ปลาเนี่ย
ฮะ
ปลาเนี่ย
อ๋อปลาช่อนไม่เมื่อกี้เห็น อะไรแซด
ก็ดูไปเนาะ อันนั้นอยู่เหรอ โอ้ย โอ้ย พี่เถอะไปหน่อย
มด ไปไหนเจ้า
ไอ้งูนะมดจัดเนี่ย
เดี๋ยว ที่นี่ฟันมาก็มดทั้งนั้นแหละ นี่อีกหลังหนึ่ง หลัง ที่9โอ้ยอันนี้ เหยื่อหมด เหยื่อหมด โอเคครับ10หลังก็หลังนู้นคล้ายๆไม่ติดละ10หลังได้3ตัวรอบแรก เมื่อกี้ หลังสุดท้ายผมก็นึกว่ามันไม่ติดครับท่านผู้ชมแต่ว่า ผมเดินไปเปลี่ยนไส้เดือนเมื่อกี้มันได้มาตัวเป็น4ตัว นี่ครับรอบแรก ครับเหยื่อไส้เดือนปักนอนดิน ได้มาสิไม่หันได้ดูก็เห็นคันมันนิ่งเลยตัวอ้วนครับ อะไร ติดเหรอ ก็ขากลับ โอ้โหขากลับครับท่านผู้ชมนี่เอาอีกแล้ว
ขากลับขากลับ
โอ้ ตอนแรกก็จะพยายามลอกสองเดินกลับมาครับติดอีกแล้ว โอเค ไม่ เอา เมื่อกี้เดินมาไม่ได้โอ้ เอาอีกแล้ว โอ้ย
ขากลับขากลับนี่ขากลับเนี่ย
โอ้ยนี่ลุ้นขากลับครับได้สองหลังติดเลย
พี่ไผ่กลางเลย
เอาไงวะเนี่ย ไม่ได้เอาครีมมาด้วยใจเย็น
งับสิ
รอบ ขากลับครับท่านผู้ชม กะว่าจะมายามอีกรอบเดี๋ยวไปทำงานก่อน
เดี๋ยวช่างจะว่าเอา
เดี๋ยวช่างจะว่าเทปูนอยู่ครับตอนนี้ แวะมาปักเบ็ดหุยเตะ
เสียงรถมา
ไม่ใช่ลักไอโอ่งหมาปุ่น ไอโอ่งลุยน้ำมาแน่เลยหมา นู่นน่ะนู่นน่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่เอาปักเถอะ สูตรเดิมเลียดดิน อันนี้ไม่ได้นั่นนะครับล้างมือที่ดีด
ใช่ล้างมือ
ไปเมื่อกี้ดังบุ๋งบุ๋ง น้องหมา รู้ดีแท้ๆ
เฮ้ยติด
ฮะ เดี๋ยวดู แล้วก็กระแป่งความเข้า
เฮ้ย อ้าวไม่นิ่งนะ
โอ้โห มันมีแต่รุ่นนี้
รุ่นนี้ครับเนี่ย
ฮะ
รุ่นนี้นะเหมาะนี่
โอ้ โอ้ แน่นอนแน่นอน
ยอด
ใส่เกลือครับท่านผู้ชมทอดข้าวเหนียวโอ้ยรุ่นนี้ นี่วนขากลับครับยังไม่ถึง10 นาทีเลยมั้งเนาะ ให้ ให้เหยื่อหมด
ตัวอะไรมันกินกันวะ
ไม่รู้เอาครับ ตอนแรกก็ว่าจะยามรอบสองนี่เดินขากลับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไป ทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมายามอีกรอบ ก็มายามรอบสองครับ จากไปนู่น นี่หลังที่สองแล้วหลังแรกมาไม่ทัน <laughs> ได้ตัวหนึ่งครับ แต่มันตาย ติดดินเลยสุดติดดินครับ นี่ ไป กันต่อ
โอ้ย
ไปกันต่ออันนี้เป็นอย่างไร
มันติดวะ
นี่เบาหยองเลยท่านผู้ชม เปลี่ยนเหยื่อ ไม่รู้เหมือนกัน
บักหางเอ้ย ปูเนี่ย
ปูมีรอยหนีบเหรอ
กัดใจอีแทบขาดเลย
อันนี้
พุ่มพอก
<laughs> พันลุมปุ่มนะครับท่านผู้ชม นี่
พันนี้เข้ามันได้มันมัดได้มันไม่มีมือเลยเนี่ย
ผมมายามอีกอันหนึ่งน้องกำลังปลดอันนั้น โอ้อันนี้ตึงๆครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมีตัวเปล่า โอ้ยอันนี้กระพันขี้ยา โอ้ย รอบสองเพิ่งได้ตัวเดียว ได้ตัวนี้ล่ะเออตรงนี้ไม่มีเนาะ
นี่
เฮ้ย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 ท่านผู้ชม อะไร มาเลยปลาช่อน โอ้ยปลาช่อนช่อนน้อย ตัวปลาอะไร โอ้ยรอบสองสองตัว ตัวนึง โอ้โหลึกเหรอ โอ้ย นี่ครับ อึ๊บ เดี๋ยวเอาเหยื่อก่อน
เดี๋ยวพอดิ
ปั่นเลยเต้ปั่นให้เละ ให้กลิ่นดินมันออก ครับท่านผู้ชมปักให้เลียดดินเลยนะครับ นี่ครับ ไปเราไปยามอันต่อไป เงียบกิ๊บไอ้อันนี้ตึงๆ จึ๊กจึ๊กโอ้โห อันนู้นล่ะ
ไปดูที่
อันนู้นนิ่งจัง ไอ้บ้อง หมาก็กวน ผมดูอันนี้ก่อน เอ้าอันนี้ได้ปลาช่อน สองรอบแล้วตัวเนี้ยตอนแรกไม่ได้ยาม โอ้นี่ครับท่านผู้ชมว้า เดี๋ยวให้พัตเต้ปลด รอบนี้
มดกัดครับท่านผู้ชม
มดกัด
ลงน้ำก่อน
นี่ครับท่านผู้ชม
อันนี้เหยื่อไม่ถึงพื้นเลยดิ
ยามขากลับก็ตะกี้หลุดไปตัวแล้วก็ มีน้องได้ไหมตัว ครับท่านผู้ชม ตัวรุ่นๆครับไม่ใหญ่ ถ้าจะให้ใหญ่กว่านี้ก็ต้องรอดูนะครับเกี่ยวข้าว ครับ เกี่ยวข้าวก็2 เดือนก็น่าจะโอเคอยู่ รอบนี้ได้มา1 2 3เฮ้ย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  โอเค ตอนเย็นก็ผ่านเต้ก็ลุดไม้ลุดมือ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง รอบแรกก็ ผมก็เอามาใส่เกลือเรียบร้อยแล้ว ได้มาหลายตัวอยู่รอบแรก ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับกำลังใส่เกลืออยู่ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวรอบแรกได้7ตัว รอบที่2 ผมขึ้นจากนา อันนี้ได้1 2 3 3ตัวครับท่านผู้ชมตัวหงายท้องไปแล้ว ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ เทคนิคการปักเบ็ดตอนกลางวันนะตอนกลางวันให้เรียกกับพื้นดินให้มากที่สุดครับให้อยู่กับพื้นดินเลยแล้วก็ตี ดินให้มันแบบว่าคลุกเคล้าให้กลิ่นดินมันออกครับแล้วก็ มันก็จะเข้ามาเอาดีเป็นไงบ้างครับนี่ผลงาน ก็ใส่เกลือไปบ้างแล้วถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบาย